เรื่องลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้จากทั่วโลก
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรม และมีพื้นที่ติดแม่น้ำและคลองมากมาย ที่นี่เป็นที่ตั้งของคฤหาสน์วารีรัตน์บ้านหลังใหญ่สไตล์โคโลเนียลที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า สามสิบ ปี ตั้งอยู่ริมคลองสายหนึ่ง ที่เชื่อกันว่าเป็นคลองอาถรรพ์ คฤหาสน์วารีรัตน์มีชื่อเสียงเลื่องลือ เรื่องความเฮี้ยนขั้นสุดยอด ผู้คนในพื้นที่ต่างรู้กันดีว่า บ้านหลังนี้เป็นที่สังเวยของเหตุการณ์ฆาตกรรมหมู่ที่น่าสยดสยอง โดยเจ้าของบ้านและคนรับใช้เสียชีวิตทั้งหมด แต่ไม่เคยมีการจับกุมฆาตกรได้ และศพของคุณนายวารีรัตน์เจ้าของคฤหาสน์ก็ไม่เคยถูกพบ วิน นักศึกษาด้านจิตวิทยา ผู้หลงใหลในศาสตร์ลี้ลับ ตัดสินใจใช้คฤหาสน์แห่งนี้เป็นสถานที่ทดสอบทฤษฎีการตอบสนองของวิญญาณ เขามาพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน คืออาร์ม ผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และฝ้าย ผู้มีสัมผัสพิเศษ เราจะใช้คลื่นเสียงและอุณหภูมิกระตุ้นให้ผีออกมาเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขามีอยู่จริง วินกล่าวอย่างมั่นใจ ค่ำคืนนั้นเป็นคืนฝนพรำที่หนักหน่วงมาก บรรยากาศของคฤหาสน์วารีรัตน์ยิ่งน่ากลัวกว่าปกติ ตัวบ้านมีขนาดใหญ่โตโออา แต่บัดนี้ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และมอสสีเขียวเข้ม กลิ่นอับชื้นและกลิ่นโคลนริมคลองคละคลุ้ง ทันทีที่วินก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไปในโถงทางเข้า เสียงน้ำฝนที่รั่วลงบนพื้นไม้ก็ดังประหนึ่งเสียงเดินของใครบางคน มีเปียโนหลังใหญ่ตั้งอยู่ แต่แป้นพิมพ์และฝาปิดเปียโนเปียกชื้นจนส่งกลิ่นเหม็นอับ อุณหภูมิภายในบ้านเย็นจัดกว่าภายนอกมาก และมีความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากทุกซอกทุกมุม วินตั้งอุปกรณ์ อี วี พี คือเครื่องบันทึกเสียงจับวิญญาณ และกล้องอินฟราเรดไว้ที่ห้องโถง เขาเริ่มการทดสอบโดยการเปิดเครื่องเสียงความถี่ต่ำ อินฟราซาวด์เพื่อกระตุ้นพลังงานวิญญาณตามทฤษฎี ทันทีที่คลื่นเสียงความถี่ต่ำทำงาน จู่ๆ เปียโนหลังใหญ่ที่อยู่กลางห้องโถงก็มีเสียงดังขึ้น ตึง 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 เป็นเสียงคีย์เปียโนที่ถูกกดเพียงคีย์เดียวซ้ำๆ อย่างช้าๆ และหนักแน่น ราวกับมีใครบางคนนั่งอยู่ที่เก้าอี้เปียโนที่ว่างเปล่า อาม ซึ่งเป็นคนกล้าที่สุดถึงกับหน้าซีด วิน มันไม่ใช่แค่เสียง เก้าอี้เปียโนมันเลื่อนออกมาเอง ฝ้าย ซึ่งมีสัมผัสพิเศษ เริ่มมีอาการตัวสั่นอย่างรุนแรง เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ มีผู้หญิงอยู่ เธออยู่ในชุดผ้าไหม เธอโกรธมาก เธอไม่ต้องการให้ใครมาที่นี่ ทันใดนั้นเอง ไฟฉายในมือของทุกคนก็ดับลงพร้อมกัน ทิ้งให้ทั้งสามคนอยู่ในความมืดสนิท วินรู้สึกว่ามีมือที่เปียกและเย็นเฉียบ สัมผัสที่บริเวณแก้มของเขาอย่างรวดเร็วและหนักหน่วง เขาสะดุ้งสุดตัวและกรีดร้องออกมา กล้องอินฟราเรดบันทึกภาพ เมื่อไฟฉายกลับมาทำงาน ภาพในกล้องอินฟราเรดแสดงให้เห็นรอยฝ่ามือสีแดงร้อน คืออุณหภูมิสูงขึ้นจากการสัมผัส อยู่บนกรอบหน้าของวินอย่างชัดเจน คุณนายวาลีรัตน์มาแล้ว อามตะโกนด้วยความหวาดกลัว หลังจากคืนแรก วินไม่ได้หนี แต่กลับรู้สึกตื่นเต้นและต้องการความจริงมากขึ้น เขาเชื่อว่าผีที่พวกเขาเจอคือคุณนายวารีรัตน์ที่หายสาบสูญไป เมื่อวินเข้าไปสำรวจห้องนอนใหญ่ชั้นบน ซึ่งมีกระจกเงาบานใหญ่ตั้งอยู่ เมื่อวินมองเข้าไป ในกระจกเขาเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง แต่เงาสะท้อนนั้นไม่ได้ทำตามการเคลื่อนไหวของเขา เงาสะท้อนของวินยังคงยืนนิ่ง ๆ และจ้องมองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ขณะที่อาร์มกำลังติดตั้งเครื่องวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม เอฟ ในห้องครัว ซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุรุนแรงที่สุด เขาก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะดังขึ้นมาจากด้านหลัง เมื่อหันไปมอง เขาเห็นลูกแก้วลูกหนึ่งกลิ้งออกมาจากใต้ตู้ครัวอันเก่า และมันกลิ้งมาชนเข้าที่เท้าของอาร์มอย่างแรง ฝ้ายเป็นคนเดียวที่ไม่กล้าเข้าไปในบ้าน แต่เมื่อเธออยู่ริมคลองใกล้คฤหาสน์ เธอรู้สึกว่ามีกระแสน้ำวนขนาดเล็กก่อตัวขึ้นที่หน้าเธอ แม้ว่าคลองจะนิ่งสงบ และมีคราบเลือดจางๆปรากฏขึ้นบนผิวน้ำก่อนจะจางหายไป วินสืบค้นประวัติของคฤหาสน์และพบว่ามีคนรับใช้คนหนึ่งที่หายตัวไปในคืนเกิดเหตุ พร้อมกับคุณนายวารีรัตน์ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าคดีนี้อาจไม่เกี่ยวกับฆาตกรรมหมู่ธรรมดา วินพบสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่ง ซ่อนอยู่ในช่องลับใต้พื้นห้องนอน มันเป็นบันทึกของคุณนายวารีรัตน์ ในบันทึกเขียนด้วยลายมือที่สั่นเครือและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฉันรู้ว่ามันกำลังจะมาเอาชีวิตฉัน มันไม่ใช่คนรักของฉันอีกแล้ว แต่ฉันไม่กล้าหนี เพราะมันขังลูกสาวของฉันไว้ในห้องใต้หลังคา คืนนี้มันบอกว่าจะจบเรื่องทั้งหมด มันจะโยนฉันลงคลอง แล้วเผาบ้านเพื่ออำพรางทุกอย่าง ฉันรักลูก ฉันขอโทษที่ต้องทิ้งแกไว้ในความมืด วินเข้าใจทันที คุณนายวารีรัตน์ไม่ได้หายสาบสูญแต่เธอถูกฆ่าและถูกโยนลงคลอง และผีที่ตามเขามาแต่ต้น คือวิญญาณเด็กผู้หญิง ลูกสาวของคุณนายวารีรัตน์ที่ถูกไฟคลอก วินรีบไปยังห้องใต้หลังคาของคฤหาสน์ห้องนั้นแคบและอับชื้น มีกลิ่นไหม้และกลิ่นสาบของวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุด ทันทีที่วินก้าวเข้าสู่ห้องใต้หลังคา เขาก็เห็นเงาร่างของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ยืนหันหลังให้เขา เธอสวมชุดนอนเก่าๆ ที่มีรอยไหม้เกรียม พี่มาช่วยหนูแล้วใช่ไหม เสียงเล็กๆ ของผีเด็กหญิงดังแว่วมา ผีเด็กหญิงเล่าเรื่องราวผ่านความรู้สึกของฝ้ายให้วินฟัง เธอถูกพ่อ คือเจ้าของคฤหาสน์ขังไว้ในห้องใต้หลังคา เพราะพ่อของเธอเป็นคนคลั่งอำนาจ และรู้ว่าแม่ของเธอต้องการหนีไป เมื่อไฟไหม้ พ่อของเธอหนีออกไป และปล่อยให้เธอถูกไฟคลอกตายในความมืด แต่ก่อนตายแม่ของเธอได้ส่งสร้อยล็อกเก็ตขึ้นมาให้เธอผ่านช่องลมเล็กๆ ผีเด็กหญิงไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร เธอแค่ต้องการให้แม่ของเธอได้รับการปลดปล่อยจากคลองอาถรรพ์และเปิดเผยความจริงว่าฆาตกรตัวจริงคือพ่อของเธอเอง วินสังเกตเห็นว่าที่พื้นห้องใต้หลังคา มีสร้อยล็อกเก็ตทองเหลืองเก่าๆ ตกอยู่ วินหยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ทันทีที่สัมผัสสร้อยล็อกเก็ต พลังงานที่เกรี้ยวกราดและความเย็นเฉียบก็พุ่งเข้าใส่เขาอย่างรุนแรง อย่าแตะต้องมัน เสียงแหลมสูงที่เต็มไปด้วยความแค้นดังขึ้นจากชั้นล่าง ผีชายปรากฏตัวขึ้นอย่างเต็มร่างที่เชิงบันไดของห้องใต้หลังคา เขาคือเจ้าของคฤหาสน์และฆาตกร ผีชายมีใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความโกรธ และดวงตาของเขาลุกเป็นไฟ แกไม่ควรเข้ามาในบ้านของกู ผีชายคำราม ทุกคนตายไปหมดแล้ว กูคือเจ้าของบ้านคนเดียว ผีชายพุ่งขึ้นบันไดมาอย่างรวดเร็ว เพื่อช่วงชิงสร้อยล็อกเก็ต สร้อยล็อกเก็ตคือวัตถุที่กักขังวิญญาณของเขาไว้ในความแค้น และเขากลัวว่าความจริงจะถูกเปิดเผย วินรู้ว่าสร้อยล็อกเก็ตคือจุดอ่อนของผีชาย เขาเปิดสร้อยออก ภายในมีภาพถ่ายเก่าๆของคุณนายวารีรัตน์และลูกสาวอยู่ วินชูสร้อยล็อกเก็ตขึ้นเผชิญหน้ากับผีชายที่พุ่งเข้าใส่ แกคือฆาตกร แกฆ่าเมียและลูกของตัวเอง ทันทีที่ผีชายเห็นภาพถ่ายในล็อกเก็ต พลังงานของเขาก็อ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความรู้สึกผิด วารี ไม่ ผีชายคร่ำครวญ ผีเด็กหญิงใช้จังหวะนั้นวิ่งเข้ากอดขาของผีชายจากด้านหลังอย่างแน่นหนา พ่อ หนูรักพ่อ ผีเด็กหญิงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย ความรักที่บริสุทธิ์ของลูกสาวได้ทำลายเกราะความแค้นของผีชายลงอย่างสิ้นเชิง ทำให้เขาสูญเสียการควบคุมพลังงานอาฆาต วินฉวยโอกาสนี้วิ่งหนีลงมาจากห้องใต้หลังคาอย่างรวดเร็ว โดยมีสร้อยล็อกเก็ตติดตัวมาด้วย เขาหนีไปยังริมคลองมรณะ ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่คุณนายวารีรัตน์ถูกทิ้ง ฝ้ายและอามรออยู่ริมคลอง พวกเขาช่วยกันจุดธูปเทียนและทำพิธีขอขมาตามความเชื่อ วินโยนสร้อยล็อกเก็ตลงไปในคลองอย่างรวดเร็ว ทันทีที่สร้อยกระทบผิวน้ำ น้ำในคลองก็เกิดน้ำวนขนาดใหญ่ และมีแสงสีขาวส่องประกายขึ้นมาจากใต้น้ำ วิญญาณของคุณนายวารีรัตน์ที่ถูกกักขังอยู่ใต้คลองเป็นเวลา สามสิบ ปี ได้รับสัญญาณจากล็อกเก็ตแล้ว คุณนายวารีรัตน์ปรากฏตัวขึ้นในชุดผ้าไหมที่เปียกชุ่ม เธอส่งยิ้มอย่างอ่อนโยนให้ลูกสาวที่ปรากฏตัวอยู่ริมตลิ่ง ผีเด็กหญิง เธอวิ่งเข้าไปในอ้อมกอดของแม่ และร่างของทั้งสองก็สลายตัวไปในแสงสีขาวเหนือผิวน้ำคลอง ผีชาย ฆาตกร ถูกวิญญาณที่ถูกปลดปล่อย ดึงลงไปในน้ำวนขนาดใหญ่ กลางคลอง ร่างของเขาถูกฉุดดึงลงสู่ความมืดมิด และไม่ปรากฏตัวขึ้นอีกต่อไป พลังงานความเฮี้ยนและความเย็นยะเยือกทั้งหมดที่ปกคลุมคฤหาสน์วารีรัตน์ก็หายไปทันที วิน ฝ้าย และอาม ยืนมองคฤหาสน์วารีรัตน์ที่เงียบสงบ ในแสงอรุณของวันใหม่ พวกเขาประสบความสำเร็จในการพิสูจน์ทฤษฎี และที่สำคัญกว่านั้น คือการปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำในความแค้น คฤหาสน์วารีรัตน์ยังคงเป็นบ้านร้าง แต่ไม่มีใครรู้สึกถึงความเฮี้ยนอีกต่อไป กลายเป็นเพียงซากปรักหักหางที่สงบเงียบริมคลอง วินไม่เคยลืมสิ่งที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการ บันทึกสุดท้ายของวิน ผมได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมิใช่เสียงเปียโนที่ดังขึ้นเอง หรือเงาที่ปรากฏในกระจก แต่คือความชั่วร้ายของมนุษย์ที่สร้างวิญญาณอาฆาตขึ้นมา ความเฮี้ยนของคฤหาสน์วารีรัตน์ไม่ได้เกิดจากอาถรรพ์แต่เกิดจากความลับดำมืดที่ถูกปิดตายไว้ สามสิบ ปี และวิญญาณผู้บริสุทธิ์ถูกใช้เป็นเครื่องมือ ทุกวันนี้เมื่อผมมองไปยังคลองมรณะ ผมยังเห็นผิวน้ำที่นิ่งสงบ แต่ผมรู้ว่าที่ใต้นั้นมีฆาตกรที่ถูกกักขังอยู่ในความมืดมิดชั่วนิรันดร์ โดยไม่มีวันได้รับการอภัยโทษ และจะไม่มีใครกล้าไปรบกวนการพักผ่อนชั่วนิรันดร์ของผีดุเมืองสมุทรปราการอีกต่อไป
แล้วคุณล่ะ คิดว่ามีอยู่จริงไหม คอมเมนต์บอกเล่าเรื่องได้นะคะ อยากฟังเรื่องต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแอดเรื่องลี้ลับ เจ็ดแปดเก้า ด้วยนะคะ